สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเอิร์ธจะมาทำคลิปเปิดถุงช็อปแล้วก็ try on เจ้านี่เลยค่ะ Uniqlo Marimekko นะคะที่เอิร์ธอะเพิ่งไปซื้อมา คือช่วงนี้เขามีคอลเลคชันพิเศษใช่ไหมที่ Uniqlo เขาร่วมกับ Marimekko ซึ่งเฮ้ยมันก็น่ารักไงแล้วก็ยังไงถ้าเกิดทุกคนตาม ไอ จี Story เอิร์ธก็จะเห็นว่าเอิร์ธอะไปล้มขาพลิกมานะคะ เดินกระเพกกระเพกเลยอะแต่ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ฉันต้องมีคอลเลคชันนี้เอิร์ธก็เลยรีบพาตัวเองแบบเป๋ๆได้แล้วค่ะไปซื้อมาเลยนะคะทุกคนซึ่งก็โชคดีมากที่เราอะได้ของที่ต้องการพอดิบพอดีเลยนะจ๊ะแต่ต้องบอกก่อนว่าจะไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วก็เอิร์ธว่าคอลเลคชันครั้งเนี้ยผ้ามันแอบบางกว่าตอนครั้งที่แล้วอยู่นะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าปลายปีนี้คือน่ารัก cute ๆมากเลยจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่าสาวอวบอย่างเราใส่แล้วเป็นยังไงนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เอิร์ธด้วยนะโอเคมาเริ่มจากสิ่งนี้กันเลยค่ะรองเท้านั่นเองค่ะอันนี้คือแบบเป็นลายที่เอิร์ธว่าแบบมันน่ารัก cute ๆมากเลยทุกคนแล้วคือความโชคดีคืออันเนี้ยเป็นไซส์ M คู่สุดท้ายใน Uniqlo ที่แฟชั่นไอแลนด์นะอันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเอิร์ธเนี่ยปกติจะใส่รองเท้าอยู่ที่ประมาณ สามหก สามเจ็ด ก็จะเลือกเป็นแบบไซส์ M มานะจ๊ะมันดูคุ้มค่าการเสียเงินนะแต่ยังไม่ได้ลองใส่ว่ามันจะกัดมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าพื้นอะนุ่มนิ่มเลยนะคะ cute มากจริงๆนะคะทุกคนปิ่นใจมากๆที่ได้มา ต่อไปเป็นเสื้อค่ะก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะลาย dot นะคะสีขาวดำอันนี้เอิร์ธเลือกมาเป็นไซส์ M นะคะราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะก็คิดอยู่ว่าอันนี้เอาใส่กับแบบขาสั้นแล้วก็ใส่กับตัวรองเท้าของเขาก็น่าจะเข้ากันนะเดี๋ยวเราไปลองใส่กันตอนท้ายคลิปว่าเป็นยังไงส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะไม่สิความจริงอีกสองตัวเพราะเอิร์ธซื้อเป็นเข้าเซ็ตนะคะก็จะเป็นนี่เลยจ้าเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายที่แบบอู้ยแต่ว่าเออมันน่ารักดีแล้วก็ผ้าก็บางอีกแล้วแต่ก็คิดว่าเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราตอนนี้นะคะอันนี้เอิร์ธซื้อมาเป็นไซส์ M เหมือนกันราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแล้วก็ที่ใส่เข้าเซ็ตของเขาก็คือจะเป็นกางเกงความจริงอันนี้เอิร์ธไปลองแล้วที่หน้าร้านของเขาที่ในช็อปของเขาเนาะแต่เอิร์ธก็รู้สึกว่าตัวกางเกงไม่ได้เก็บทรงมากเท่าไหร่แต่ก็มันต้องใส่เข้าเซ็ตอะก็เลยซื้อมานะคะอันนี้เอิร์ธเลือกมาเป็นไซส์ L นะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทข้างหน้าก็จะเป็นกระดุมแล้วด้านหลังก็จะเป็นยางยืดนะจ๊ะส่วนผ้าก็เป็นผ้าฝ้ายที่ไม่ได้หนามากนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลองแปลงร่างกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสาวอวบอย่างเราใส่แล้วจะเป็นยังไงจะสามารถ create look ออกมาเป็นอย่างไรได้บ้างเริ่มจ้ะ
สำหรับลุคแรกนะคะ ก็แน่นอนว่าซื้อมาเข้ากันก็ต้องใส่ด้วยกันเนาะกับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นกับกางเกงของเขาค่ะ ใส่เข้ากันได้เลยจะเอาเสื้อ tuck on ไว้ข้างในก็ได้ หรือว่าจะปล่อยชายออกมาก็น่ารักนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดใครบอกว่าขี้เกียจจะแบบซื้อกางเกงแล้วก็เสื้อนะคะสองอันมันตั้ง สองพันแน่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นสีอะไรก็ได้เลยค่ะน่ารักเหมือนกันเลยจ้า ลุคต่อไปเป็นเสื้อตัวเดิมเพิ่มเติมคือเป็นกางเกงขายาวค่ะ แน่นอนว่าชายเสื้อจะใส่เข้าไปข้างในหรือจะเอาออกมาก็ได้นะคะ แต่ว่ากางเกงเนี่ยอยากจะให้เป็นกางเกงที่ผ้าใกล้เคียงกันกับเสื้อนะอย่างเสื้อมันเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ เราอาจจะใส่เป็นกางเกงฝ้ายหรือกางเกงลินินก็ได้จ้า ส่วนสีนะคะ แนะนำให้แบบเป็นสีเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จะสีสันสดใสหรือจะขาวดำก็ได้หมดเลยค่ะ กางเกงยีนแน่นอนว่าเข้ากับทุกลุคอยู่แล้วเนาะ ลุคนี้ขอปลุกความเป็นลูกสาวกำนันในตัวค่ะ โดยการที่จะมัดชายเสื้อนิดๆนะคะ มีความแบบว่าเว้าเอวหน่อยๆ ทำให้เออลุคนี้ดูแบบขี้เล่นดูเด็กมีอะไรมากขึ้นจ้า ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นเสื้อขาวดำนะคะ เอิร์ธก็เลยจะขอมาแต่งตัวคุมโทนกันหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคอเขาไม่ได้กว้างมากใช่ไหมเอิร์ธก็เลยจะมัดผมแบบเป็น bun ขึ้นไปนะคะทำให้เราอะดูไม่ตันมากเกินไป แล้วก็จะใส่กับกางเกงขาสั้นค่ะ สีดำสีขาวก็ได้เลยนะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็ใส่เป็นของเขา มันก็จะคุมโทนเข้าไปทั้งแบบหัวจรดเท้าเลยลุคต่อไปนะคะ เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยกางเกงขายาวนะคะ เป็นสแล็กเลย ก็ตัวนี้นะเอิร์ธเลือกเป็นสีคุมโทนเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เอาเสื้อใส่เข้าไปไว้ข้างในนะคะ ลุคนี้เป็นลุคที่เราสามารถไปทำงานได้ ความจริงถ้าเกิดใครอยากได้ความสบายก็เอาชายเสื้อปล่อยออกมาได้นะคะ แต่ส่วนตัวเอิร์ธชอบเอาเสื้อไว้ข้างในมากกว่าไง แต่ตัวนี้นะคะจะอาจจะใส่คู่กับรองเท้าของเขาไม่ได้แล้วนะ เพราะเอิร์ธรู้สึกว่ามันแอบตันไปทั้งตัวเลย แนะนำให้ใส่กับรองเท้าที่มันเปิดๆ แล้วก็สีสว่างๆ สีขาวสีครีมที่มันกลืนกับเท้าค่ะ ก็จะทำให้เราดูไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคของ Uniqlo X กับ Marimekko ที่เอิร์ธเอามาให้ดูกันนะจ๊ะ นี่คือรีบทำให้ดูกันเลยนะคะ เผื่อว่าถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ลองไปหาดูกันได้ที่ Uniqlo ทุกสาขานะจ๊ะทุกคน ถ้าอยากให้เอิร์ธหยิบเสื้อผ้าของแบรนด์ไหนหรือหยิบอะไรมาลองกันก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย